แล้วก็อันนี้คือเสื้อที่ผมทำนะครับ อันนี้คือเสื้อที่ผมทำเองนะครับ นี่ เห็นปะ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมา break down กันนะครับว่า journey ในการทำเสื้อของผมมันเป็นยังไง <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่ามันก็เป็นคลิป อันนี้ก็เป็นคลิปพูดไปเรื่อยนะ ซึ่ง เริ่มจากตอนแรกนะครับ คือผมเนี่ยชอบ เสื้อที่มันเป็นเหมือนแบบว่าเสื้อที่เป็น merch ของศิลปินอ่ะเข้าใจป่ะ ของแบบศิลปินต่างชาติอะไรเงี้ย คือ merch เขาจะสวยสวยมากแบบของ The Weeknd อะไรเงี้ย หรือว่าของ คนอื่นอ่ะ <laughs> แต่หลักๆกับผมชอบของ merch ของ The Weeknd มาก แล้วผมก็เป็นแฟน The Weeknd ใช่ป่ะ ทีเนี้ยผมก็เลย merch เขาสวย แล้วเราแบบว่า แต่เสื้อเขาแพงใช่ป่ะ เสื้อเขาแบบตัวแล้วแบบ1,000อย่างต่ำอะไรเงี้ย แล้วไหนค่าส่งอีก ผมก็เลยแบบ อยากมีเสื้อแบบที่แบบว่า มันเหมือน merch ของศิลปิน แต่ว่าเป็นของเรา ก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำเสื้อ อันนั้นคือความคิดตอนแรกนะ โดยความคิดเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้ว แบบตั้งแต่ผมอยู่แบบมัธยมปลายอะไรเงี้ย ซึ่งณตอนนั้นน่ะเราก็มีความแบบว่า เราไม่ได้มีความรู้อะไรเยอะ แต่มีแค่ความแบบถ้าเรามีเสื้อเป็นของตัวเองก็ดี เหมือนเป็นเสื้อของศิลปินอะไรเงี้ย จนถึง ประมาณปี4นะครับ ก็ ผมก็เหมือนไปเจอคลิปวิดีโอแบบว่าที่เขาแบบว่าสอนทำเสื้อของต่างประเทศเหมือนกัน แล้วเขาแบบว่าเขาทำเสื้อแบบผ่าน Photoshop อะ เข้าใจปะ แล้วก็ทำไมเราไม่ลองทำดูแบบโดยใช้ skill Photoshop ที่เรา มีมา ทั้งหมด เราคือแบบเราเคยใช้ Photoshop ยังไง เราก็ ลองทำดูโดยใช้ skill ของเราเท่าที่เรามีนะ โดยตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับ นี่ไงขึ้นภาพ ขึ้นภาพ อันนี้ก็คือเสื้อตัวแรกของผมนะครับ มีชื่อว่า Everything Dies นะครับ โดยคือตอนแรกนะผมอะชอบคอนเซปต์ของพวก สุญญานิยมใช่ไหมพวก Nihilism เราพูดถึง Nihilism มันจะดูเป็นความคิดเชิงลบ เป็นหม่นๆ เป็นความคิดแบบหม่นๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองเอามาใส่ไว้ในเสื้อของผมนะครับ ก็คือเนี่ย Everything Dies อันนี้ก็คือเป็นเสื้อตัวแรกนะครับ แต่ว่าเสื้อตัวเนี้ย จะไม่ได้ถูกทำออกมาเป็นเสื้อจริงๆ เพราะว่า ตอนแรกครับผม เขาเรียกอะไรการทำ resolution ของเสื้ออย่างเงี้ยมันยังไม่ตรงกับ standard ที่เราจะเอาไป ใส่เป็นเสื้อได้ เพราะฉะนั้น quality ของเสื้อตัวเนี้ยที่เราจะสกรีนออกมา มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่า ตัวเนี้ยเราวางไว้ เราวางไว้เลย ไม่เป็นไร ถือว่าอันเนี้ยเป็นการเริ่มต้นของผมนะ ตัวต่อมานะครับที่ผมได้ลองทำเนี่ยก็คือตัวนี้ นี่ครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นเสื้อตัวที่2นะครับที่ลองทำ นี่ เป็นลายเขาเรียกอะไร เป็นลายกะโหลก นะ ก็แบบเราทำตามแบบว่า ตามความชอบของเรา ซึ่ง เกือบลืม ผมจะพูดถึงเรื่องซอสด้วยครับ ไอ้ซอสพวกเนี้ย ผมเอามาจากพวกที่มันเป็นสต็อกอะ หนึ่งเลยก็คือ เอาซอสมาจากสต็อก แล้วก็2ก็คือลองเราใช้ AI generate นะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบใช้ทั้งหมด เราใช้แค่บางส่วน เท่าที่แบบว่า คือพยายามจะไม่ใช้ AI ให้มันแบบว่า ใช้มากจนเกินไปจน คือผมใช้เป็นแค่เครื่องมือเล็กๆน้อยๆเฉยๆแต่ว่าภาพส่วนใหญ่ตรงเนี้ยคือ เอามาจากสต็อกหมดเลย เสื้อตัวถัดมาเนี่ยมันจะเป็นกะโหลกใช่ไหม แล้วก็จะมีแบบลวด เราจะมีลวดหนามใช่ไหม ล้อมรอบ ตัวกะโหลกอย่างนี้ อันนี้ก็คือตัวที่2 ซึ่ง ผมรักตัวนี้มาก แล้วก็โชคดีมากครับที่ตัวเนี้ย มันสามารถถูกเอามาให้เป็นเสื้อจริงๆได้ครับ นี่ครับ โอ้โห อันนี้ก็คือแบบ ผมเรียกมันว่า prototype นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ลองทำกับร้านที่แบบว่าเป็นร้านแบบ ร้านเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้สกรีนแนวนี้ แต่ว่าเราให้เขาแบบลองทำดูนะฮะ นี่ ด้านหลังนะครับ ชอบ ผมรู้สึกว่าผมแบบว่าชอบคอนเซปต์ของ ศาสนา แต่ว่าเป็นศาสนาแบบศาสนาคริสต์อะไรเงี้ย เวลามันอยู่บนเสื้อมันดูสวย อันนี้ก็เลยใช้คำว่า martyr นะครับ ก็คือผู้ที่ยอมเสียสละนะ ยอมเสียสละในที่นี้คือชีวิตนะครับ ให้กับศาสนานั่นเอง โดยผมก็เลย คิดว่าอันเนี้ยเหมาะกับคำว่า martyr สุดแล้วนะครับ อันนี้คือตัวที่2นะครับ ซึ่งผมชอบมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใส่นะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสกรีนแบบ มันเหมือนสกรีนเขาแบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ผมก็เสียดายเหมือนกันแบบว่า คือสกรีนนะครับ มันจะมี2ประเภทคือ DTG กับ DTF ใช่ไหม คือ DTG อ่ะมันคือการสกรีนเข้าไปในเสื้อเลย มันก็จะสีมันก็จะจมกับเสื้อ แต่เนี้ยผมสกรีนเป็น DTF ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเขาจะแยกนะครับว่า แยกเป็นเสื้อ1แล้วก็ลาย1แยกเป็น2อันใช่ปะ แล้วเวลาเขาจะเอามาแปะกับเสื้ออย่างเงี้ยมันก็จะแบ่ง เป็นชั้นว่าเนี้ยมันเป็นเสื้อ1แล้วก็จะมีอันนี้นูนออกมานี่ เนี่ยเห็นป่ะว่า เหมือนมันลอก นี่นะครับ ตรงนี้มันลอก คือก็ตามอายุการใช้งานแหละ DTF ใช่ไหม แต่คิดว่าถ้ามันแบบว่า material ในการใช้ปริ้นมันดีอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่ได้แบบถลอกเยอะ ผมก็เลยไปหาร้านอื่น ก็คือเราก็ลองไปเรื่อยๆว่าแบบเราจะคลิกกับร้านไหนใช่ไหม พอเราได้เสื้อตัวเนี้ย เราก็ทำลายออกมาอีกประมาณ 2 อัน ก็คือแบบเราอยากให้มันเป็นคอลเลกชันของมันใช่ไหม อันนี้ก็คือคอลเลกชันของที่เรามีนะ ก็คือ มี Martyr ใช่ไหม Barbed Stare นะฮะ นี่ อันนี้ก็คือ อีกตัวหนึ่งในคอลเลกชันนี้นะครับ ก็คือ Barbed Stare นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์ ของเราอีกที ก็เป็นเหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้เป็นตานะ มันก็แบบคอนเซปต์มันปัญญาอ่อนนิดนึง แต่ว่าแบบก็ผมก็รู้สึกว่าผมชอบ อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำออกมาเป็นเสื้อจริงๆ เดี๋ยวหยิบมาให้ดู นี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ Wrath of the Mortals นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นอารมณ์เหมือน เป็นการก่อกบฏของฝั่งมนุษย์กับพระเจ้านะครับ ผมก็เลยเรียกว่า Wrath of the Immortals เอ้ย The Mortals เนี่ยเราจะเห็นว่ามันอารมณ์แบบว่า กบฏกบฏนิดนึง ผมเลยชอบคอนเซปต์ของมันนะ ซึ่งตัวนี้ผมก็ชอบใส่แต่ว่า อ๋อ เดี๋ยวเอาอันที่เราทำจากร้านนี้ดีกว่า อันนี้ก็มีตัวนี้ใช่ปะ แล้วก็ อันนี้นะครับก็คือ Martyr นั่นแหละ แต่ว่าผมเอามาดัดแปลง ซึ่งเอามาทำใหม่ ซึ่งทำใหม่แล้วแม่งแย่กว่าเดิม แต่ว่ามันดีแค่ตรงที่มันมีเทค อ๋อไม่ใช่ เพราะว่า Martyr ตอนแรกอะเราทำแต่ว่า resolution อะมันยังไม่ถูกต้อง มันคือ ก่อนที่เราจะรู้ว่าเราต้องปรับจาก 72 เป็น 300 ซึ่งแม่งดูไม่ดีเลย แล้วผมแบบว่ามันเหมือนผมรีบทำอะเนี่ยมันก็เลยแบบจะดูแบบไม่ได้แบบ polish ดีขนาดนั้น อ๋อ แล้วผมก็ แบบตั้งชื่อเล่นๆนะ ตั้งชื่อปลอมๆว่า Necro นะ มัน Necro อารมณ์เหมือนแบบ Necromancer อันนี้ก็คือแท็กข้างหลังนี่ผมชอบมากเลย อันนี้มันแบบความแบบ Ghostman ไหมแบบพวกที่มันแบบ Metal Heavy Metal นิดนึง อันนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เหมือนเฮียอันนี้เหมือนกางเกงใน อันนี้มันเหมือนกางเกงใน แต่จริงๆมันคือคำว่า Necro นะ แต่ว่าแบบ Necro ที่แบบมันแบบ คือผมพยายามทำเหมือนแบบพวกที่มันเป็นแบบ death metal อะไรเงี้ย แต่มันทำไม่ได้เว้ย มันทำแล้วมันตลกอะของผม <laughs> ก็เลยเป็นอย่างนี้นะ แบบเอามาต่อคำเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นคำว่า necro แหละ แต่ว่าคนอาจจะมองไม่เห็น คือเพราะว่าพวกฟอนต์พวกนี้มันไม่ได้ทำออกมาให้เราอ่านง่ายๆไง แล้วก็อันนี้เราทำแบบว่า เราใช้เมาส์ทำเลย แต่มันก็แบบ มันก็พอผ่านๆนะ มันไม่ได้สวยมาก แต่ผมชอบตรงนี้มากกว่า นี่ตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นคอลเลกชันแรกนะ ที่ผมแบบว่าเป็นคอลเลกชันส่วนตัวของผม แบบว่าที่เราลองทำเสื้อเอง ต่อมานะครับก็จะมีคอลเลกชันที่แบบว่าเราไม่ได้แบบมันคืออันที่ผมแบบว่าไม่ได้เอามาทำ เป็นเสื้อจริงๆ จะมีอันนี้คือแบบว่าเป็น crow นะฮะ ผมชอบอีกาไง ก็เลยเป็น crow อย่างนี้ ซึ่งต่อจากเนี้ยคือเสื้อมันจะเป็น pattern เดิมๆ คือข้างบนเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นโลโก้ของเราอย่างเงี้ย เป็นชื่อแบรนด์ของเรา แล้วข้างล่างก็เป็นแบบ ชื่อของเสื้อตัวนั้น ซึ่งผมแบบทำไปเรื่อยอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันแบบ มันไม่ มันเขาเรียกอะไร มันซ้ำๆเดิมๆ แล้วผมก็แอบรู้สึกแบบมัน ลองหาอย่างอื่น แบบว่าหา position อื่นในการแบบ place แบบเขาเรียกอะไรนะ แบบเพื่อที่จะวางตำแหน่ง element ในเสื้อของเราใหม่ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ อันนี้น่าสนใจ อันนี้คือ crown แล้วก็ pride นะ crown นี่ก็คือมงกุฎ pride นี่ก็คือความทะนง เป็นหนึ่งใน7บาปนะครับ หนึ่งในแบบ seven deadly sin นั่นเอง ซึ่งผมชอบ ตรงนี้มาก แล้วก็รู้สึกว่าelement ตัวละครที่แบบว่าผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้มันแบบมันเหมาะกับคำว่า pride ซึ่งตัวนี้โชคดีมาก เพราะว่า เรามีเสื้อเป็นของมัน นี่นั่นเอง แต่อันนี้อาจจะไม่ได้ตรงไทม์ไลน์มากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันคือตัวที่ผม ทำอันที่สอง ทำตัวที่เราสกรีนเป็นตัวที่สองนั่นเอง นี่ อันนี้คือ pride อ๋อ แล้วผมก็แอบใส่ตรงนี้ไว้ด้วยนะ ก็คือ rate R นะ rate R แล้วก็โลโก้แบรนด์ ซึ่ง รู้สึกว่าอยากทำให้มันดูเหมือนหนัง มันดูเหมือนโปสเตอร์หนังอะไรเงี้ย ก็เอามาใส่เรท R ไว้ ให้มันแบบว่า บ่งบอกว่าแบรนด์ตัวเนี้ยเนี่ยมันเหมาะกับ 18 บวกนะ มันแบบแบรนด์เราหม่น แบรนด์เรา dark อะไรอย่างงี้ นี่ แล้วก็เลยใส่ เรท R ไว้ <laughs> ซึ่งมันปัญญาอ่อนมาก แต่ว่า ผมก็รู้สึกว่ามันเป็น ก็ได้ คอนเซปต์ก็ไม่แย่ สำหรับผมนะ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ก็จะเป็นดาบ ซึ่งดาบนะ ที่เอามาใส่อย่างนี้ ไม่ได้มีความหมายอะไรเลย แต่ว่าชอบนะฮะ เพราะว่ามันดูเหมาะ แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำว่า crown แต่ว่าแบบเอามาแปะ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 กันให้มันดูเหมือนเป็นดาบไฟอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตอนนั้นเราแบบสมองไหลอะเราแบบ คิดอะไรได้ก็ลองมาแปะแปะแปะดูนะต่อมานะครับมันจะเริ่มหลุดธีมของศาสนาแล้ว หลุดหรือเปล่า อันต่อมานะครับก็จะเป็น คอลเลคชัน Dead Inside นะฮะ ซึ่งคอลเลคชันนี้เนี่ยมัน เรียกว่าคอลเลคชันด้วยวะ หมายถึงว่าเสื้อตัวเนี้ยอันเนี้ยมันเหมือนถ้ามันเป็นเพลงอ่ะมันจะเป็นซิงเกิล <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเราไม่ได้ทำให้มันแบบว่าเป็นคอลเลคชันใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือ3ตัวของผมก็คือแบบอาจจะเป็น EP อะไรเงี้ยโดยตัวเนี้ยผมอะอยากให้มันออกมาเป็นจริงมากอยากให้ออกมาเป็นเสื้อจริงๆโดยที่แบบว่าผมรู้สึกชอบ ตั้งแต่ที่ผมทำครั้งแรกแล้วแต่ว่าตอนมันเข้าใจว่าเราไม่ได้อยากสเปนเงินไป กับการให้เสื้อมันออกมา เป็นเสื้อของเราอ่ะ เราก็เลยแหมะเอาไว้ตัวนี้นะครับ Dead Inside เนี่ยมันก็คือผมก็ให้มันเป็น robot ใช่ปะ Dead Inside มันคือการที่แบบว่าข้างในเราแบบด้านชาอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า Dead Inside ก็เลยให้มันเป็น robot กับหัวใจอยู่ข้างหลัง robot อยู่ข้างหน้าแล้วก็หัวใจข้างหลังซึ่งมันเขาเรียกอะไรมันไม่เกี่ยวพันกันไง robot มันไม่จำเป็นต้องใช้หัวใจอะไรอย่างเงี้ย คอนเซปต์ผมมันดูตลกนิดนึงแต่ก็นั่นแหละ โดยแล้วก็ข้างหลังอ่ะมันจะมีคำว่า soulless แต่ว่าผมเขียนผิด <laughs> soulless มันต้องน่าจะต้องมี L อีกตัวป่ะ อันนี้ก็คืออีกตัวหนึ่งที่เป็นเสื้ออีกลายหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำออกมาเป็นเสื้อจริงๆนั่นเองซึ่งถ้ามีโอกาสอาจจะลอง กลับมาทำตัวนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับอันนี้ผมได้ไอเดียมาจากแบบว่าทุกคนมีเสื้อคู่แบบเสื้อคู่กับแฟนอะไรเงี้ยเราก็อยากมีบ้างก็เลยลองทำเป็นคอลเลกชันนี้ดูนะครับซึ่งคอลเลกชันนี้เรียกว่า Wedding Ceremony นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับก็คือมีไอเดียมาจากการที่เราอยาก ได้เสื้อคู่นะครับเราก็เลยทำคอลเลคชันนี้มาก็คือ The Groom and the Bride นะครับ ก็คือ Wedding Ceremony นั่นเอง แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ work ก็เลย ไม่เป็นไรแล้วก็พักอันนี้ไว้ เสื้อคู่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบให้มันเป็น the groom and the bride อย่างเงี้ยให้มันเป็นอย่างอื่นก็ได้ แล้วก็อีกคอลเลคชันหนึ่งที่ผมชอบมากแล้วผมอยากให้มันเป็นจริงมากก็คือ lust นะฮะ lust ก็คือ กามตัณหาราคะ หรือจะเรียกอะไรก็ตามนะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้สีม่วงมันแน่นอนอยู่แล้วว่าแบบว่าคนส่วนใหญ่มันจะแบบเอ้ย เป็นสีที่แบบว่าลึกลับแล้วมันอาจจะสื่อไปในทางเพศอะไรเงี้ยก็เลยให้นางอยู่ในธีมสีม่วงนั่นเอง คอลเลคชันนี้ก็เป็นคอลเลคชัน Queen of Lust นั่นเอง ก็ชอบเหมือนกันตัวนี้ อยากให้มันเกิดขึ้นจริงเหมือนกัน พอหลังจากคอลเลคชันเนี้ย ผมก็เหมือนไม่ได้ทำแบบไม่ได้ทำลายเสื้อเลยแบบนานมากนะ นานจนแบบว่า แบบเริ่มทำงานแล้ว แล้วก็อยู่ดีๆก็ไอ้เหี้ยอยากมีเสื้อไปใส่ทำงาน เราก็เลยมาลองทำอีกคอลเลคชันหนึ่ง ซึ่งคอลเลคชันเนี้ยมี 3 ตัวด้วยกัน 3 ตัวนะครับ เหมือนกับไอตัวเมื่อกี้เลย เหมือนกับคอลเลคชันแรกนะ อันนี้ก็เป็นคอลเลคชันแบบ Official สำหรับผมนะ ก็คือมี Abduction ตัวที่ 1 นะฮะ แล้วก็ Power Love Flesh นะครับ แล้วก็ No God to Save Us นะครับ มี 3 ตัวด้วยกัน โดยที่เราจะมาดูที่ตัว Abduction ก่อนนะครับ Abduction เนี่ย คอนเซปต์ของผมเนี่ยมันคือเป็นการที่เราแบบหลงรักใครสักคนจนแบบเราอยากจะแบบเก็บเขาไว้กับเราอะไรเงี้ย สำหรับผมเนี่ย Abduction เนี่ยมันคือแบบเรื่องของไอ้ผู้ชายคนนี้พยายามที่จะลักพาตัวผู้หญิงที่เธอรักไปนะ เพราะว่าเขารักเธอมากอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยตั้งชื่อเสื้อตัวนี้ว่าเป็น abduction นะ ก็คือการลักพาตัว แล้วก็เสื้อตัวที่2นะครับ ก็คือ false god นะฮะถ้าเห็นตามภาพนะครับ ก็จะเป็นมือ แล้วก็มีไม้กางเขน แต่ว่าเป็นไม้กางเขนที่แบบกลับด้านอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ คือไม้กางเขนกลับด้าน มันจะเป็นแบบ element แบบเหมือนพวกแบบซาตานอะไรเงี้ย หรือว่าเป็นสิ่งที่มันชั่วร้าย หรือว่าแบบเป็น antichrist อะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบไม้กางเขนกลับหัวอะไรอย่างงี้ หรือจะแปลเป็น devil ก็ได้ เหมือนกับการที่เราแบบว่าหยิบยื่น หรือว่าเรากำลังจะคว้าอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราไม่ได้คว้า เราไม่ได้หยิบด้านสว่าง แต่มันเป็นด้านมืดแทนอะไรอย่างงี้ ผมก็เลยแบบชอบ แต่ว่าตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้สวยขนาดนั้น ก็เลยแบบพับเอาไว้ อันนั้นก็คือคอนเซปต์หลักของผม อันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะในคอลเลคชันนี้ก็คือ Power Love and Flesh นะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผม คอนเซปต์ของผมเนี่ยมันอารมณ์แบบว่า Love and Flesh นะครับ Flesh ในที่นี้มันหมายถึงแบบเนื้อหนังอะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบทรวดทรงอะไรอย่างนี้ หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ความแบบเวลาเราเห็นทรวดทรงอะไรที่มันแบบมาจากกายภาพของมนุษย์อะไรเงี้ย มันจะมีความแบบอุ้ยมันตื่นเต้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม กับคำว่า love นั่นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่า สองอันเนี้ยมันทำให้แบบว่า มันทำให้บางทีเราแยกไม่ออกว่าจริงๆเราแค่รู้สึกแบบเอ้ยเราเงี่ยนอะไรเงี้ยกับอีกอันนึงเรารู้สึกเรารักอะไรเงี้ยมันจะแบบ สองเนี้ยมันจะอยู่คนละฝั่งกันใช่ป่ะ ผมก็เลยให้คำว่า power อยู่ข้างบนโดยที่ power เนี่ยมันคือการที่เราสามารถ เลือกได้ว่าเราจะให้ ความรู้สึกตรงนั้นนะมันเป็น love หรือว่าเป็น lust นั่นเองแต่ว่าผมใช้คำว่าผมไม่ได้ใช้คำว่า lust ผมเลยใช้คำว่า flesh นั่นเอง แต่ผมชอบตัวนี้มากเดี๋ยว ผมให้ดูคอลเลคชัน ที่ผมทำออกมาเป็นเสื้อจริงๆนะแป๊บนึง นี่ได้มานะครับก็คืออันนี้ก็คือ abduction abduction นะครับแล้วก็กับไอ้หนุ่มของผม power love flesh นะครับ นี่ก็คือคอลเลคชันทั้งหมดของผมซึ่งอีกตัวหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ทำออกมาเป็นเสื้อจริงๆเพราะว่าผมรู้สึก ว่ามันยังไม่ได้แบบสวยอ่ะขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้เอามาเป็นเสื้อจริงๆประเด็นคือเสื้อเนี้ยผมใส่ บ่อยมากที่สุดเพราะว่าผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นการดีไซน์ของผมที่ผมรู้สึกชอบแหละมันมีความแบบ จากตอนแรกใช่ไหมคือถ้าเท่าที่ทุกคนแบบสังเกตนะ คือตอนแรกมันจะเป็นแบบสีแบบขาวดำใช่ปะ พอมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะ มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันมีสีก็จริงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในสีหมด element แบบ สีมันไม่ได้แบบหลากหลายขนาดนั้นแต่พอเป็นคอลเลคชันเนี้ยคือมันเป็นธีมแบบ ธีมสีแบบ เหลืองแดงขาวดำอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่า มันมีอะไรสักอย่างมันแบบเขาเรียกอะไร element มันดูแบบน่าดึงดูดอย่างเงี้ย ซึ่งแฟนผมแม่งก็บอกว่าไอ้เนี้ยแม่งเหมือนเสื้อตรุษจีน <laughs> แต่แม่งเหมือนจริงแต่แบบว่าเอาจริงนะผมชอบมาก ตัวนี้ชอบมากแล้วผมก็ชอบคอนเซปต์มันด้วยแล้วก็สกรีนเป็นสกรีนแบบ DTG นะครับเป็น DTG ซึ่ง สีมันจะจมลงไปเลยเราไม่ต้องกลัวว่ามันจะถลอกไหมหรือว่าเราจะรีดแล้วมันจะละลายไหม ผมมองว่ามันเป็นสกรีนดีมากสกรีนดีอยู่ มันแล้วแต่คนแหละว่าแบบบางคนเขาอาจจะชอบแบบอันที่มันเป็นแบบสกรีนแบบ สกรีนเนี้ย เขาเรียกอะไรแบบสียางอะไรเงี้ยคนบางคนอาจจะชอบแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าแบบนี้ก็ไม่แย่เพราะว่าแบบนั้นน่ะเวลาเราสกรีนอย่างเงี้ย เราจะต้องสกรีนขั้นต่ำมันจะมีขั้นต่ำอยู่แต่พวกเนี้ยมันสกรีนตัวเดียวก็ได้อะไรอย่างนี้ สำหรับ คนไหนที่แบบว่าอยากลองสกรีนเสื้ออย่างเงี้ยก็ลองเป็นแบบ DTF DTG อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าถ้าเป็น DTF อ่ะมันจะไม่แพงมากด้วยแบบ ถูกกว่า DTG สำหรับใครที่อยากลองทำเสื้อนะครับก็ ลองดูนะครับ ผมรอดูเสื้อของคนอื่น แต่จริง ก็รู้สึกว่าอยากมีเสื้อขายเป็นของตัวเองเหมือนกัน ถ้ามีโอกาสก็อาจจะลองขายเสื้อที่แบบว่าแบบลองทำเป็นแบรนด์เสื้อ ออกมาจริงๆดู แล้วก็มีอีกคอลเลกชันหนึ่ง อันนี้เป็นคอลเลกชันสุดท้ายแล้วที่ผมได้ลองทำก็คือ Hatred ครับ ซึ่ง Hatred เนี่ย จะเกริ่นว่าไงดี ก่อนหน้านี้ครับ คือผมลอง ทำเพลง ออกมานะครับ ซึ่งมันเป็น instrumental อย่างเดียว แล้วผมก็ตั้งชื่อว่า Hatred นะครับ ซึ่ง Hatred เนี่ยคือคอนเซปต์หลักๆของมันเนี่ยก็คือการที่เราแบบว่าสะท้อนความเกลียดชังของคน อื่นที่เขาให้เรามากลับไปนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายแล้วมันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นเหมือนวงจรอุบาทอะ แบบ ยิ่งเราทำกับเราทำกลับอย่างเงี้ย คนอื่นที่ได้รับความเกลียดชังของเราเงี้ยเขาก็จะสะท้อนกลับออกมาอีกทีหนึ่ง คือตอนนั้นมันแบบเขาเรียกอะไรอะคอนเซปต์มันไม่ได้ polish มันไม่ได้ถูกแบบขัดเกลา มากกว่านี้ แต่ก็ ทำออกมาเป็น instrumental อย่างเดียว ซึ่งตอนนี้มันโดน take down ไปแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้จ่ายค่า DistroKid นะครับ เรียบร้อยนะ เอาเป็นว่าสั้นๆง่ายๆ ก็คือเสื้อตัวเนี้ยเราทำเพื่ออุทิศให้กับ EP ของผมนั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าผมชอบ ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบอีกก้าวหนึ่งที่แบบว่า เราแบบเราอยากเป็นศิลปินอย่างเงี้ย เราก็พยายามของเรา ถึงแม้ว่า มันจะไม่ได้ดี แต่ว่าเราได้ลองทำแล้ว ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ แต่ว่ามันต้องใช้เวลา แล้วมันใช้เวลามาก โดยมันจะมีอยู่3ตัวนะครับ ซึ่งเอาจริงมันเหมือนเสื้อ merch ศิลปินนั่นแหละ ก็นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเรามา breakdown กันนะครับ ว่าแบบมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็มี ตัวนี้ อันนี้คือตัวที่1นะครับ อันนี้คือ Hatred นะครับ แล้วผมก็ใส่ คอนเซปต์เอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี track list นะtrack list เหมือนแบบเหมือนเสื้อวงวะคือมันผมก็เลยแบบอยากให้มันเป็นออกมาจริงๆไง มันเหมือนกับว่าตัวเองเป็นศิลปิน แล้วใส่เสื้อตัวเองมัน โคตรหลงตัวเองอะแต่ว่าแบบเข้าใจป่ะว่าแบบผมรู้สึกว่ามันดูน่าภูมิใจกับสิ่งที่แบบผมทำอย่างนี้ ไอ้ตรงไอ้คำว่า I hurt because you hurt เนี่ยคือแบบคือ เป็นเขาเรียกคอนเซปต์ที่ผมมานึกได้ทีหลังว่ามันเหมาะกับคำนี้ แต่ว่ามันอาจจะแบบฟังดูแบบงงๆนิดนึง I hurt because you hurt มันหมายความว่าแบบ คุณทำร้ายเราก่อนเราเลยทำร้ายคุณอะไรอย่างนี้ สำหรับผมนะ แต่ไม่รู้ว่ามันแบบตรง ถูกหลักแกมมาอะไรเงี้ยเราก็แบบ เราใช้ตาม feel อะไรเงี้ยแบบตาม feel เราเลยอะไรอย่างนี้อ๋อตรงไอ้ที่มันเป็นตาของคนเงี้ยก็เป็นตาผมนั่นเองอ่ะจำได้ไหม ลองมาเทียบดู ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นนี่ ตัวที่2เราจะเป็นแบบ แหวกแนวนิดนึง ผมอยากทำให้มันดูแบบ ดูเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกเป็นอาร์ตที่มันแบบ ออกแนวเป็นเหมือนงานตัดแปะอะไรเงี้ย abstract เราก็เลยแบบ ใช้ เหมือนใช้ฟอนต์ที่มันแบบว่า ใช้ฟอนต์ที่มันดูแบบมีลูกเล่น เหมือนกับ ภาพวาดเหมือนแบบเด็กวาดอะไรเงี้ย ผมก็เลยใช้เป็น ฟอนต์ตัวนี้ แล้วก็เอามาแบบ บิดเบี้ยวบิดเบี้ยวให้มันอีกทีนึง สำหรับผม ผมก็อยากลองใส่ตัวนี้ดู บางทีก็แอบมองว่าฟอนต์ข้างล่างมันอาจจะเยอะไป มั้ง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่3 ตัวที่3 อันนี้คือตัวที่แบบมินิมอลสุดๆแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่ามันตัวเนี้ยคือใส่ไปไหนก็ได้ แล้วมันก็ดูไม่แย่อะ ก็คือเป็นแนวนี้ มันจะมีความแบบ ผมพยายามหา reference ที่มันแบบ เป็นแบบเสื้อที่มันเป็นแบบเสื้อที่มันเป็นเทรนด์ยุคเนี้ย ไม่ได้แบบมีลายอะไรที่มันฉูดฉาดอะไรขนาดนั้น ก็อันนี้ก็คือเสื้อ collection Hatred นะครับ ซึ่ง ผมแบบ ไม่รู้ดีผมชอบอะสำหรับผมนะ เพราะว่า มันเป็นผลงานที่เราแบบทำออกมาด้วยละมั้ง ก็เลยแบบ ก็ดี ถือว่าแบบเขาเรียกอะไร เป็นอีก reminder อะว่าแบบ เราเคยทำ ดนตรีมาก่อน เราเคยทำอะไรเกี่ยวกับดนตรีมาก่อน ทำในสิ่งที่เราชอบมาก่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ยังได้ทำ คือมันแบบเป็นแค่ achievement หนึ่งเฉยๆ แต่ก็โอเค เสื้อทั้งหมดที่ผมทำ ผมก็เหมือน มันเหมือนกับเป็นลูกของเราอะ ผมก็รัก แทบจะทุกตัว แต่เราอาจจะรัก <laughs> ไม่เท่ากัน เราจะรักทุกตัว แต่เรารักไม่เท่ากันแค่นั้นเอง ก็ ใครอยากทำเสื้อนะครับ ก็ลองนะครับ เพราะว่าผมมองว่ามันก็เป็นอีก หนึ่งงานอดิเรกที่แบบว่ามันดูดีอ่ะ เขาเรียกอะไร มันแบบ มันทำออกมาแล้วเราได้ใช้มันจริงๆอะไรเงี้ย เราใส่แบบ เสื้อบางตัวก็เอาไปใส่แบบใส่เดินห้าง ใส่ไปทำงานอะไรเงี้ย มันก็แบบ มันก็ได้อะ แล้วก็คือแบบเข้าใจป่ะแบบพอมีคนแบบเอ้ยเสื้อสวยจัง แล้วก็แบบเอ้ยจริงป่ะ เราดีใจมากกว่าการที่เราแบบซื้อเสื้อแล้วมีคนมาชมอะ แบบ เราซื้อเสื้อมีคนมาชมเราก็ดีใจอยู่แล้ว แต่เนี้ยเป็นเสื้อที่เราทำเองเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยเสื้อลายสวยจัง <laughs> ไม่มีคำว่าลายหรอกเขาบอกว่าเสื้อสวยจัง เอาจริงก็มีแค่คนชมประมาณคนสองคนแค่นั้นแหละในชีวิตผมที่แบบว่าใส่เสื้อ ที่ผมทำแล้วแบบว่าเขาชมอะไรเงี้ย ซึ้งอะปลาบปลื้มมากแล้วผมก็จะแบบผมยิ้มทั้งวันน่ะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับก็ใครที่สนใจนะครับ พูดวนอีกแล้ว ก็ ขอบคุณ ทุกคนที่รับฟังผมพูดอะไรไปเรื่อยนะครับก็ ขอบคุณจริงๆที่ทุกคน อยู่มาถึง ช่วงสุดท้ายของวิดีโอนะครับก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ขอให้ ทุกคนโชคดีครับแล้วก็ ขอเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ เจอกัน